10 ข้อที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะซื้อแฟรนไชส์สำหรับลูกค้าที่สนใจแฟรนไชส์ของเรานะคะคำถามแรกเลยก็คือใครเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเปิดมานานเท่าไหร่ ตัวเมย์เองเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ 39 ราเมงทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็เข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว นอกจากตัว 39 ราเมงตัวนี้เมย์ก็ยังมีตัวอื่นที่เป็นตัวเครื่องดื่มอาหารทานเล่นอีกประมาณ 3-4 แบรนด์ที่อยู่ในเครือของเรา 39 ราเมงก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะคำถามที่ 2 ที่คุณควรรู้ก็คือแบรนด์นี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้ว อย่าง 39 ราเมงเราก็จะมีสาขาอยู่ 5 สาขานะคะ อย่างที่นี่ก็คือสาขาเดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ เซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลบางนา แล้วก็โลตัสสุขาภิบาล 1 ค่ะ ส่วนสาขาที่เป็นของแฟรนไชส์ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 17 สาขาทั่วประเทศ แล้วก็มีที่ประเทศกัมพูชาอีก 1 สาขา ก็รวมทั้งหมดตอนนี้ก็เป็น 22-23 สาขาแล้วคำถามที่ 3 ที่ส่วนใหญ่ทุกคนจะสงสัยกันอยากจะเปิดแฟรนไชส์ตัวเนี้ยมีเงินลงทุนเท่าไหร่ถึงจะเปิดได้ จริงๆ ค่าแฟรนไชส์แต่ละตัวแต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันออกไปสำหรับ 39 ราเมงค่าแฟรนไชส์ของเราตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 250,000 บาท ก็จะมีอุปกรณ์วัตถุดิบเปิดร้านทั้งหมดสามารถนำไปขายก็จะได้ประมาณ 400 ชามเป็นเงินกลับคืนมาให้ท่านด้วย ส่วนนอกจากนั้นก็จะมีค่าตกแต่งยังไม่รวมกับ 250,000 บาทนี้นะ ก็อยู่ที่ว่า location ของคุณน่ะขนาดเท่าไหร่ แล้วก็มีข้อจำกัดอะไรบ้าง สิ่งที่คุณต้องมีก็คือเงินทุนหมุนเวียน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเงื่อนไขของสถานที่ที่เราไปเปิดอะค่ะ เป็นแบบไหน คำถามที่ 4 หน้าที่เป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่ของบริษัทแม่เราก็จะจัดเตรียมพวกวัตถุดิบต่างๆ ให้ เอาตั้งแต่ก่อนเปิดร้านเลย เราก็จะคอยแนะนำสถานที่แล้วก็ประเมินให้ว่า location ที่คุณได้มาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเปิดร้านหรือเปล่า ถ้า location ผ่านทางเราก็จะอนุญาตให้คุณเนี่ยเปิดแฟรนไชส์ของเราได้ คุณอยากได้ร้านแบบไหน มีพื้นที่นั่งเท่าไหร่ พูดคุยกันระหว่างทางแฟรนไชส์ซีแล้วก็แฟรนไชส์ซอร์อยากจะได้รูปแบบร้านแบบไหนก็เอาความต้องการของแฟรนไชส์ซีเป็นหลัก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการ training ก็จะใช้เวลา 4 วัน วิธีการทำครัว แล้วก็แนวคิดการเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็ระบบแคชเชียร์ POS การนับสต็อกทั้งหมด นี่ก็คืออยู่ในช่วงของการ training หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดร้าน เราก็จะมีการส่งทีมมาช่วยมอนิเตอร์ ถ้าเมื่อไหร่ที่ยอดขายของคุณตกทีมของเราก็จะช่วย support แล้วก็มีเมนูใหม่ๆ เพื่อที่จะให้มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อ 5 สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือต้องใช้พนักงานทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะแบ่งพนักงานออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่เป็นแคชเชียร์หน้าร้านกับส่วนที่เป็นครัวก็จะอยู่หลังร้าน พนักงานหน้าร้านตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คอยรับออเดอร์จากลูกค้า จุดที่ 2 ก็จะเป็นจุด pick up เราก็จะเรียกลูกค้ามารับออเดอร์ของเราไป เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ใช้อย่างต่ำ2คน ส่วนจุดที่เป็นหลังร้านก็จะเป็นจุดครัว 39 ราเมงเนี่ยเราจะมีเมนูแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะ ตอนนี้ก็คือจุดที่ทำราเมง จุดที่ทำข้าวหน้าญี่ปุ่น แล้วก็จุดที่ทำแซลมอน grill แต่ยอดขายเมนูไหนมากกว่ากันก็อาจจะมีทีม support นะคะที่เป็นเชฟอยู่ด้านหลังอย่างน้อย 2-3 คน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุดราเมงจะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องใช้พนักงานเท่าไหร่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าจ้างพนักงานควรจะไม่เกิน 15% ของยอดขาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเอาไปคำนวณได้ในการเปิดร้าน 1 ร้านค่ะ ข้อ 6 สำหรับคนที่สนใจแฟรนไชส์คุณก็ควรต้องมีขั้นตอนในการสมัครแฟรนไชส์ให้ทักเข้ามาใน Line Official ของเราหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ โดยดูข้อมูลจาก Facebook ทักมาเลยว่าสนใจแฟรนไชส์ขอรายละเอียด หลังจากนั้นคุณส่ง location ที่คุณต้องการจะเปิด คุณอาจจะสอบถามเราก็ได้ว่าเรามี location แนะนำหรือเปล่า ทางเราก็จะมี location ที่ offer มามอบให้กับแฟรนไชส์ของเรา หลังจากนั้นก็จะคุยกันในเรื่องของการ training กำหนดการเปิดร้าน แล้วก็ขั้นตอนในการเป็นแฟรนไชส์ซีหลังจากนั้นก็จะสามารถเปิดร้าน 39 ราเมง แล้วก็เป็นเจ้าของ 39 ราเมงได้เลยค่ะ ข้อ 7 การสร้างร้านใช้เวลาแล้วก็ขั้นตอนยังไงบ้าง ก็อย่างที่ไปบอกมันก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของร้านของคุณ ถ้าพื้นที่เล็กบางที 15 วันก็อาจจะเสร็จแล้ว แต่ถ้าพื้นที่ใหญ่ก็อาจจะใช้เวลา 30-45 วัน เราจะมีเวลาอบรมทั้งหมด 4 วัน วันที่ 1 จะเป็นภาคทฤษฎีก็คือลูกค้าเนี่ยเรียนอย่างเดียว วันที่ 2 วันลงมือทำก็คือเราจะให้ลูกค้าแฟรนไชส์ซีของเราได้ลองลงมือทำกับหน้าร้านเป็นศูนย์ training ของเรา วันที่ 3 จะเป็นวันที่ให้ลูกค้าเนี่ยลองทำด้วยตัวเอง วันที่4เนี่ยจะเป็นวันเปิดร้าน ซึ่งเราอ่ะจะไม่ลงไปช่วยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงเราจะคอยยืนอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีทีมเราคอย support อยู่ ข้อ 8 มีร้านที่เคยขาดทุนหรือว่าปิดตัวไปได้ไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในธุรกิจอะเนอะมันก็ต้องมีได้กำไรแล้วก็ขาดทุนบ้าง พูดถึงภาพรวมแล้วกันแฟรนไชส์หลาย ๆ แบรนด์นะคะ ที่ปิดตัวลงไปเนี่ยจะเกิดจากเจ้าของสาขาไม่เข้าร้าน อาจจะเกิดการโกงของพนักงานหน้าร้านเกิดขึ้นได้ ที่ 2 ก็อาจจะเกิดจากการนับสต็อกหรือเคลียร์สต็อกไม่ถูกวิธีของเสียเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้ต้องปิดสาขาลง อีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอก location ที่เราไปเปิด อาจจะมีคู่แข่งมาเปิด ซึ่งแย่งยอดขายเราหรือว่า traffic ตรงนั้นมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ มองหา location ใหม่ทันที มาถามกับทีม support ของเราจะทำยังไงได้บ้าง เช็คบัญชี เช็คสต็อก ตรวจสอบยอดขายของตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ รับรองว่าคุณจะสามารถเปิดสาขาได้โดยประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ต้องปิดสาขาด้วย ข้อ 9 นะคะ คุณก็ควรจะต้องรู้ว่าสินค้าที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ จุดคุ้มทุนที่เท่าไหร่สำหรับ 39 ราเมงเนี่ยเราก็จะมีต้นทุนวัตถุดิบเฉลี่ยอยู่ที่ 50%ส่วนจุดคุ้มทุนที่ผ่านมาแฟรนไชส์ที่เปิดไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนที่ 4 5 6 ก็จะเริ่มคืนทุนกันแล้ว ข้อ 10 นะคะ คือทุกคนที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์อ่ะก็คงจะกังวลซื้อแฟรนไชส์ไปอ่ะส่วนใหญ่เจ้าของอ่ะรวย แต่คนที่ซื้อแฟรนไชส์ซีอ่ะไม่รวยหรอกเมย์ก็จะบอกว่าให้เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาลองชิมก่อน คนที่จะซื้อแฟรนไชส์ของเราอ่ะหลาย ๆ คนเขานั่งเฝ้าร้านของเราตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ traffic ของเราอ่ะดีจริงไหมยอดขายเป็นแบบนั้นตามที่เราอ่ะบอกไปหรือเปล่า คืนทุนได้จริงหรือเปล่าเมย์อยากทำแฟรนไชส์เพราะเมย์อยากจะส่งมอบความสำเร็จในการทำธุรกิจให้กับแฟรนไชส์ซีเป็นเครื่องการันตีแล้วก็ยืนยันว่าณวันที่เราสำเร็จเราก็อยากจะให้คุณสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา มากกว่านั้นเรายังทำการตลาดตลอดเวลา เพื่อที่จะให้เกิดการมองเห็นจากลูกค้า เพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจ 39 ราเมงสามารถเข้ามาทักทายในสาขาทั้ง 20 กว่าสาขาทั่วประเทศของเราได้ แล้วก็ add เข้ามานะคะที่ Line OA @39 ราเมงหรือว่าโทรมาสอบถามที่ Facebook Page 39 ราเมงได้เลยค่ะ